มาจ้า มากินกาแฟรอบบ่ายนำกันเด้อจ้า บ่มีอิหยังเฮ็ด เอ้ย อิหยังผม ยังบ่สระผมยังบ่นี่ ว่าสิเอาอันอิหยังก็ Apple cider มาหมักผมไว้อยู่ บ่ได้หมัก บ่ได้หมักผมหลายมื้อแล้ว มันเฮ็ดให้เส้นผมเราแข็งแรงนะพี่น้อง Apple cider อ่า ประมาณ ถ้าถ้าใส่แก้วนี่มา ส่ำนี้น้ำ น้ำ Apple cider ส่ำนี้ก็น้ำก็ส่ำนี้ เอาเป็นหยังล่ะ อืม กินกาแฟรอบบ่ายนำกันเลยจ้ะ ทางนี้ อากาศครึ้มๆมาแล้ว เมื่อกี้ตกลิ้นแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ อื้อหือ บ่ขม พอดีกิน มันจะมีอย่างหลายแบบ แบบนี้ก็เลยบอกสามีว่าเธออย่ากินของฉันได้ อันนี้ฉันจอง บอกนางว่า ถ้าสั่งเทื่อหน้าฉันจะเอาอันนี้ เพราะบ่กินอันเข้มเกินไปนะ เข้ม มันเข้มเกินไปแล้วเฮ็ดให้ ใจสั่น แต่ว่าอันหลายกล่องก็ บ่อันบ่แพงคือกัน เพราะว่าสั่งแบบรวมๆน่ะเขาจัดให้จัดแบบเอาของบ่เข้มให้เรา เทื่อหน้าต้องเลือกเอา ร้อนก็ไปนอนไป มันไม่เล่นโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะแม่ก็ไปละ ตากผ้า ตากผ้าก็บ่มีแดดพี่น้องเอ้ย ครึ้ม มื้อเช้าซักผ้าห่ม <laughs> ซักผ้าห่ม ปอกมันทันละซักปอกผ้าห่มอะไร ซักได้ใส่มัน แห้งแล้วแหละวะ ซักแต่เช้า ผ้าก็แช่ในตู้ในเครื่องซักผ้าให้แล้วเอามาตาก แดดก็ไปแล้ว ครึ้มมาแล้ว แลงจักสิเฮ็ดหยังกิน มีไก่อยู่ครึ่งโต ซื้อกุ้งบ่ กุ้งมาผัดพริกแกง มีพริกแกงอยู่ หรือว่ากุ้งผัด ผงกะหรี่อะ โดนแล้วบ่เฮ็ดจำบ่ได้ นอนนอนนอน นอนข้างๆเมื่อวาน กัดกัน ไปแย่ง ถึกนางคบ แต่นางคบคบถึกมือเขานาง บ่บ่ย่ำลงไป นางเฝ้าปล่อย นางรู้ว่าเป็นมือคน แต่ถ้านางอันกัดกันเองนางจะบ่ปล่อย คบถึก ซ้ำเลย แย่งกันกินแนวกิน บ่แม่นหยัง อันอีกตัวมันบ่มีแข้ว มีแต่แข้วข้างล่างไง ข้างล่างมีข้างบนบ่มีข้างบนยังแต่อันแข้วคูบสองเหลี่ยม ข้างหน้านี่นางบ่มีเบิดแล้ว นางนางกัดไผก็บ่ได้แล้วแต่ว่า นางสู้ สู้บ่ถอย หรือฉันบ่มีแข้วฉันก็สู้ เล่นกับตัวนี้อ่านี่นี่ยำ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 เขา เขาก็บ่ย้านเพราะเขาบ่เจ็บนะ ไปแล้วจ้ะ บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังคลิปแต่ละมื้อก็อยู่แต่บ้าน ไปข้างนอกก็บ่ได้เฮ็ดดอกไม่ถ่ายคลิป มันจะเปิดเพลง ไปกินข้าวกินน้ำก็ น้องร้านเจ้าก็เปิดเพลงเห็นนะเปิดเพลงดัง ก็เลยบ่ได้ถ่ายขี้คร้านแบบว่ามา มาเว้าน้ำหลังมาพากน้ำหลัง ก็เลยเอาแต่บ้านซ้ำซากจำเจ ก็เบิ่งเบิ่งไปนั่นเด้อ ไปละห้านาทีละ อยากกินตำบักหุ่ง ต้องไปซื้อร้านร้านขาย ที่อันคนไทยมันเจ้าขาย ซื้อ ขอโทษแล้วจ้ะ กิน มะกอกมะกอกยังอยู่สามหน่วยในตู้เย็น แต่ว่าทันสุกนะ เพราะว่าเอาคนเจ้าเอามาก่อนมันทันละสุกพอมาใส่ตู้เย็นแล้วมันก็เลยนานสุก ถ้าเอาออกตู้เย็นแล้วพอสองมื้อก็สุกแล้ว มันเน่าแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้จะได้กินโดน บ่ได้ใส่ช่องซ่อง บ่ได้ใส่ในช่องฟิตเด้ ลิ้นพันกัน เป็นบ่พี่น้อง คน เป็นแบบ คนเว้าบ่ชัด ลิ้นมันมัก แบบลิ้นบ่ยาว ขอโทษนะ พยายามเว้าแบบ ค่อยๆเว้า ไปแต่ว่ามันเมากาแฟก็ต้องไปเรื่อยๆ บ้านเราก็เริ่มหนาวแล้ว มื้อนั้นเอื้อยโทรมาก็หนาวเลยบ้านเราพุ่นล่ะ อุ้ยดีตัวบ่ได้มาช่วงหนาว ปีหน้าจั่งเมือ ปีหน้าบ่หนาว พอดีอุ่นๆพอดีเป็นตาเมือ ไปอีหลีละหกนาทีแล้ว โดนหลาย บ่มีแนวสิเว้า ไปเด้อจ้า สวัสดีปีใหม่คือเก่าจ้ะ ยังปีใหม่อยู่เด้บ่กี่มื้อเอง ยังอยู่เดือนมกรายังว่าปีใหม่อยู่ อยู่ดีมีแรง ร่ำรวย ไผบ่ถูกเลขงวดนี้นี่ ไผบ่ถูกเลขรางวัลเอ่อ วันวันที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ งวดหน้าเด้อจ้ะ งวดหน้า เด้อจ้ะ แน่นอน มาแน่นอน เอาตัวที่มันแน่นอน มันแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้บอกบ่ได้ เพราะบ่รู้ตัวใด <laughs> ไปเลยจ้ะ